งานหลักก็จะเข้าไปที่ ไอ พี ดี นะครับ ซึ่งเป็น ไอ พี ดี Center เรียกว่า ไอ พี ดี Center นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการบวก admit ใหม่นะครับจากบอร์ดนะครับ จัดการเตียงจองเตียงนะครับ จัดการเตียงเพิ่มเตียงนะครับ เปลี่ยนสถานะของเตียงนะครับ จองเตียงนะครับ สามารถเลือก เอช เอ็น แล้วก็จองเตียงให้ได้นะครับ เมื่อกี้เด็กชายสอเด็กทดสอบเนี่ยครับถูกส่งมานะครับจาก โอ พี ดี นะครับ ก็จะเป็นรายชื่อผู้ป่วยที่รอรับนะครับ ก็จะมี รายชื่อที่ผู้ป่วยที่อยู่บนหอผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับ กดดูข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ ว่าเป็นผู้ป่วยประเภทไหนใส่ ไดแอกอะไรนะครับ ขอห้องขอเตียงอะไรมานะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะกดรับเข้าวอร์ดนะครับพอกดรับเข้าวอร์ดเนี่ยโดย ปกติแล้วระบบเนี่ยนะครับก็จะโชว์เตียงว่างให้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยที่วอร์ดเราเนี่ยมีเตียงว่างกี่เตียง สามารถที่จะเลือกเตียงว่างนะครับ แล้วก็ กดรับได้เลยนะครับ ทีนี้รายชื่อผู้ป่วยนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ที่ รายชื่อผู้ป่วยที่อยู่บนหอผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กชายสอนเด็กทดสอบนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะพิมพ์สติกเกอร์หรือว่ากดดู อี เอ็ม อาร์ ได้นะครับ หน้าจอก็จะเด้งไปที่แท็บ อี เอ็ม อาร์ นะครับ อันนี้ก็จะดู ข้อมูลของผู้ป่วยรายบุคคลนะครับ กรณีที่ต้องการดูข้อมูลของผู้ป่วยคนอื่นนะครับ สามารถที่จะ search จากตรงนี้ได้นะครับว่า ดูคนไข้ที่อยู่ในวอร์ดตอนนี้ สิบสี่ คนนะครับ เตรียมจำหน่ายอยู่ สาม คนนะครับ แล้วก็มีรอรับอีก สาม คนนะครับ สามารถที่จะกดดูข้อมูลจากตรงนี้ได้ แล้วก็จะเห็นข้อมูล อี เอ็ม อาร์ ของคนไข้นะครับในวอร์ดทั้งหมดนะครับว่ามี วินิจฉัยเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่เตียงไหนนะครับ มีเรื่องของการขอย้ายเตียงได้นะครับ ขอย้ายหน่วยงานก็คือการขอย้ายวอร์ดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการสั่งยานะครับ เมื่อกี้ยาผู้ป่วยพอดีผู้ป่วยคนนี้ถูกสั่งยาจาก โอ พี ดี ด้วยนะครับ นี้ใน ใน ไอ พี ดี เองนะครับ แพทย์ก็สามารถที่จะมาสั่งยาได้นะครับ ซึ่งการสั่งยาของ ไอ พี ดี เนี่ยครับก็จะคล้ายๆกับการสั่งของ โอ พี ดี นะครับ เลือกยานะครับ อย่างเช่นผมสั่งเป็น โอมิปราโซลนะครับ สี่สิบ มิลลิกรัม injection นะครับ วันที่เริ่มให้ยาเป็นวันนี้นะครับ ให้ สาม วันนะครับ ให้สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ออเดอร์เป็น continue นะครับ ครั้งละ หนึ่ง ครับ ซี ซี สมมตินะครับทุก หก ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กด submit ไปกรณีที่เภสัชตรวจสอบยาเรียบร้อยและส่งสั่งจ่ายยามาที่บอร์ดแล้วนะครับ พยาบาลก็จะเข้ามาที่ชื่อผู้ป่วยนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบยาจากห้องยาในตรงนี้นะครับ พอตรวจสอบปุ๊บนะครับ ระบบก็จะทำการ refresh นะครับ ก็จะมียาที่แพทย์สั่ง แล้วก็เภสัชตรวจสอบและสั่งจ่ายมาแล้วนะครับ พยาบาลก็จะมีหน้าที่มาดูนะครับว่า ยาแต่ละตัวเนี่ย วิธีใช้ยังไง แล้วก็มากำหนดรอบในรอบมาตรฐานในการให้ยานะครับ เปิด ข้อมูลมาตรฐานตรงนี้นะครับ คิว ไอ ดี พี ซี หลังอาหารกดไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีการ เลือกเวลา เวลามาตรฐานในการให้ยาของพยาบาลนะครับในวอร์ด แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ประวัติการใช้ยานะครับ หรือว่าหน้า Kardex นะครับ ตรงนี้นะครับพยาบาลก็จะสามารถที่จะดูได้นะครับว่ามียา one day กี่ตัวยา continue กี่ตัวนะครับ แล้วก็สถานะเนี่ยยัง on อยู่นะครับ มี off อยู่เท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะปริ้นใบแจ้งการให้ยาหรือว่าใบมาได้นะครับ กดเลือกตัวยานะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของใบมานะครับ การพิมพ์สติกเกอร์ยานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ พัฒนานะครับ ปรับ format นะครับ รวมถึงการใส่บาร์โค้ด การใส่ข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการทดสอบกับ User ที่ ไอ พี ดี อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการพิมพ์สติกเกอร์ประจำตัวผู้ป่วยนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับจากวอร์ดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สติกเกอร์ข้อมือนะครับนี้นะครับ ทางทีมพยาบาลผู้ป่วยในก็กำลังทำการออกแบบสติกเกอร์ที่จะต้องการ ให้พิมพ์ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่ต้องการส่งผ่าตัดนะครับ ก็จะมีเรื่องของงานผ่าตัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะส่งผ่าตัดแล้วก็บันทึกฟอร์มข้อมูลการจองผ่าตัดนะครับ แล้วก็ทำการจองเข้าไปนะครับ พอจองเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปที่ห้องผ่าตัด กรณี